และไปดูกิจกรรมสวยๆ งามๆ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับการเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม CHARMING Chiang Mai Flower Festival 2022 นะคะ ที่จัดขึ้นค่ะเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมและก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว สอดรับกับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาล และก็การเปิดเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้ร่วมกันเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม CHARMING Chiang Mai Flower Festival 2022 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคัก สอดรับกับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาล และนโยบายการเปิดเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายประจนปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการรวมถึงประชาชนชาวเชียงใหม่ร่วมในพิธี ซึ่งภายในงานได้มีการนำไม้ดอกไม้ประดับมาตกแต่งอย่างสวยงาม สะท้อนถึงอัตลักษณ์ความสวยงามและรุ่งเรืองของจังหวัดเชียงใหม่อย่างยิ่งใหญ่ บนพื้นที่กว่า 27 ไร่ มีการประดับไฟจัดสวนดอกไม้เมืองหนาว อย่างเช่นดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ ดอกไฮเดรนเยีย และก็ยังมีการจัดแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืนถึง 7 โซน และนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงม่านน้ำและน้ำพุดนตรีความยาวกว่า 200 เมตร ด้วยเทคนิคแสงสีเสียง โดยจะเปิดให้ชมคืนละ 3 รอบ